จ้า
จ้า
จับหมูอีหลายใส่ กิน
จ้า
กินตำหุงครับ ใหญ่นะ
โอ มู เนี่ยเหมือนได้แบบ
เอากิน กินบอกไว้กิน โอ้ย ไปพูดใหญ่กับเพชร ลึกหน่อยสิบ่เพชรจังเลย น้ำพึ่ง
โอ้ตายตายตายเลย ไข่
เอาปิดไปเห็นยัง ไปกินน้ำหมดกวดนึงอ่ะ
พออยู่น้ำหนองเด้อ
ไม่มีนั่นนะครับ น้ำกวดน้ำกินหมดอ่ะ ปาด เป็นตับเด็กๆ เอากุ้งปะ พี่มากุ้งปะ นี่เอากุ้งปะ กุ้งปะ
เอา
ไปยัง
เจ้าไปถามข่อย
เจ้าบ่กินกุ้ง
เย้
เพชรเหรอ
ข่อยบ่กินอีปู
โอ้ยเสียงอย่างไม่พอ
กินแคบหมูน้องเนาะแคบหมูน้องเนี่ยเอ้า
เดี๋ยวมาอีกเนาะ
คือหรอก
นิดหน่อยเผ็ด
มาสูบบ่
การเตะบอลอ่ะ
แคบหมูนี่กรอบเลย
โอ้ย ไปสิ
สุดท้ายรถพิมพ์
เร็วน้ำมากินอีกขวดนึงไป
เผ็ดเป็นยา
เพชรเป็นยายายังเหรอ แล้วหลานถอยหมดแล้ว
ยาแก้เผ็ด
ที่แรกนึกว่าเพิ่นนอนหมดแล้ว ตัวไหนไปส่งของมาตัวไหนก็เลยแวะซื้อ ก็เลยชวนเพิ่นกินน้ำ เพชรเลยล่ะ มันก็เผ็ดเนาะ
โอ้ย
มันก็มันต่ำทะเลนะ
โอ้
เอาน้ำหวานมากินน่ะกินนมกินนมพิม กินนม ไม่ต้องเศร้า เย้เพชร
ปากแดงจึงคือ ชงน้ำแดงน่ะกินอ่ะ
ที่มันหอมแบบนี้ ตอนนี้
ชงน้ำแดงสู้กันกินไป
เอ้ยบ่เอาหรอก มันหยานะ
อ่ะน้ำแดงน่ะ
ไปน้ำแดง
อันกระปุกอยู่ในหั่นน่ะ กระปุกอยู่ในถังน้ำแข็งน่ะ
โอ้เหี่ย
ไปเอา
ขอโทษไฟเหี่ย
น้ำแข็งกันนั่นไปเอาน้ำแข็งกัน
ไหนน้ำแดง
นั่นมาไป
ต้องทำน้ำแข็งอยู่ในอันนั้นมา
ไม่ถังก่อนไป
เห็นไปเนี่ย
เห็นบ่ กระปุกแดงๆน่ะเห็นบ่
อันของ
เออ
โคกอะไร
ใส่น้ำแข็งมาแล้วก็มาเทน้ำแดงใส่ เอาน้ำใส่ แบ่งกันกิน
โอ้ย โอ้ยสาหักเท่าไหร่
เอาน้ำแดงมาเทใส่
ไปน้ำเปล่าแล้วเนอะ ส่งเป็นบ่
ต้องเป็นโพดบ้านมันก็มี
โอ้ย
แม่มันส่งให้กินอยู่
เอาใครเหรอ
เมื่อนั้นก็ส่งให้น้องกินได้พิมพ์
เอาแคบหมูให้น้อง
ยังน้องเก่งขึ้นอย่าง เอาอยู่ปะ พี่พิมพ์พี่ไม้
ถามอย่างคนเดียว อะไรคนเดียว หัวมัน
คนเนี่ยแม่ลูกบ่เอาหยังคนหรือ
เอาตะเกียบคน
นี่เอาซ่อนนะคนน่ะ
นี่เขากันแล้ว
ฮะ
นี่เขาเกียบเลย
เบื่อ
มันลงที
มันเข้ากันแล้วแต่มันเข้ากันจังเลย
ห่อนเอาอีหลีพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งของนา เสียบ
เอาเปิดขึ้นมา นี่ไปจ่าย
สงกรานต์ ใกล้มาแล้ว10 กว่ามื้อ
ส่งไปพวงกินน้ำแน่
ชอบเลย
สงกรานต์อีก10 กว่าวัน
ไปบ้านอีกแล้ว
ผู้ใด เดินทางกลับมาบ้าน
เร็วเนาะ ก็หัวจะปีใหม่ไปเนาะ
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ หูอยู่ตัว เอาให้ลูกกินเนี่ย ยัง
เอาก็ถือไป
เฮ้ย อมอยู่
ไปเลยไม่รู้ โอ้ย โอ้ย
เอาน้องนะ
เอาถือไปแล้วเขาเอาแก้วมาคืน
สุดยอด
เอาไปรถลูก จะเอาแก้วมาคืนยายเพีย
เพื่อเอาสิ ยังไม่ได้เหรอ
เอาไป ไปยังยำไม่ได้มันไม่แข็งวะ
น้องบ่
โอ้ย น้องยำได้อยู่เด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเฮ้ยบ่จับบ่จับ
เฮ้ย
ดูมือดูมือโอ้ยดูมือ เอ๊ะ เล่นเล่น
อีหยังนี่อีหยัง
ด้านด้าน
แม่
อีหยัง
หอย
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 หอยโข่ง
หอยขม
มันเป็นหอยโข่ง
หอย สุดยอดจะจับลูก
จ้า
เอาแม่มันต้องกินมันติดว่า เรียกน้องดีดี
อุ้ย
แต่ค่าจ้าง แต่ค่าจ้างความนี้เนี่ย
คายออกมา
เพิ่นไม่รับจ้างไง
คาย คาย
ว้า
เอาไปให้น้องไม่ได้กินด้วย
เอากินน้ำ
เพิ่นว่า ถามเพิ่นคือ มื้ออื่นพิมพ์จะออกไปหาน้องบ่ออกไปแล้ว
ลองไปสิ
เพิ่นสิเก็บเงินซื้อหยังบ่
ไปซื้อมือ
เก็บเงินซื้อหยัง
น้องที่ตกได้ลูก
ฮะ
ขนม
เก็บเงินซื้อโทรศัพท์บ่
ขนม
ขนม
โอ้ซับได้เดียว
กิน ข้าวเผ็ดก็มากินไม่เห็นตัว จิ้มบักหอย จิ้มบักหอยพิมพ์โอ้บักหอยมื้อเช้ากินแล้ววะ มื้อเช้ากินหยัง
บ่
อยู่บ้านก็มีบ่หอยบ่
ไป แกงหมูหอย หมู่บ้านขัวหนู
ว่าแกบอกหอยคือก้อนขัวหนู
มาเช้าแกงปลาย่าง
อ๋อมื้อเช้าแกงปลาย่างบ่ได้ไปเมือง
เบิ่งคลิปแมงอยู่
เออ แม่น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  เออแม่นเห็น นี่หน่อยตอนน้องเข้าไป ปั้นเขามันบ่ เออแม่นแม่นแม่น
แกงปลาย่างแม่นแกงปลาย่าง
เนี่ยแค่
ฮะ
แก้วนี่กัน
เออ
เดี๋ยวอีไปป้า
พอแล้วหรือ
ไป
เข้าไปหาอย่างหนึ่งป้า
ไป
เรียนน้ำเอี่ยไปดูไป
ไป
จ้าก่อนจ้าก่อน บ๊ายบาย
จ้า ไปด้วยใช่ไหม
เอาน้ำไปให้น้องกินน้ำน้องมันกินแคบหมูแล้วมันหิวน้ำเด้
ไป มา
อ๋อไป
มา
ไป
โอ้ยเหยียบ
โอ้ยแซ่บ
โอ้ย ฉันมาทำอะไร
ส่งไปพ่อจ๋าหรือเปล่า
ช่วงไหนแล้ว
เปิดพัดลมเลยได้ไหม เอาน้ำร้อนเด้อ ขนมเนื้อเนยเต็มตู้
เล่นท้าน้องจนน้องที่ตื่น ท้าน้องตื่นใช่
ปานเซเว่น เปิดกินเลยครับ ซื้อมาใส่ไว้ฮะ
ให้ลูกให้หลานไปเถอะแล้วพี่น้อง จะ ออกมาบ่มีหยังกิน มันพอได้จกขนมกิน เผ็ด
จับไปโอ้กูเลยจงใครไปไหนวะ
ตาทังลง
ข่อยบ่อยากบ้างส่วนมันเสียบ ไป
แซ่บอีหลีพ่อ โดนๆกินแซ่บอยู่ถ้ากินซุมื้อบ่แซ่บ
เจ้าแก๊บบังหอย เพราะเรื่องนึงขี่รถแม่งไปคือ ผู้สาวรถน้ำมันเหมือน
เอ้ยจอดซอยผู้สาวติ
บ่
มันเมียรถอย่างหัวบ่ไปฮับเมีย
บ่ เขาว่าสิข้อยกำลังสิจอด สิบล้อมันมาฟังตรงฟัง เขาเสียฟังคุณบ่ เทเลอร์ ขน รถไถหน้าแม่เฮ้ย เทเลอร์จอดกวนเว้ย โอ้ย มึงอีซอยยังเขาได้เหรอ
เอารถขึ้นหลังเทรลเลอร์นะ
ข่อยก็เลย ขี่เลยมาเลยทานน้ำมันเหมือนข่อยไปซื้อน้ำมันให้วะ มีเทเลอร์จอดถามก่อนนะ ข่อยก็ ขี่มาเลย
ซุมนี่ก็แปลกเนาะ
ฮะ
เห็นผู้สาวผัดจอด เห็นผู้เฒ่า กับวัยกลางคนผัดบ่จอดถามเร่งเคียงใส่อีกต่างหาก โอ้บ่ไหวบ่ไหว สังคมนี้
ข่อยจอดถามหมดเด้อผู้เฒ่าผู้แก่จูงรถจูงลา
เนาะ แต่ว่ายามมื้อคืนบ่จอด
ข้ามครึ่งจังบ่จอด
คือสมแต่บักอีหยัง
บักปาง
บักปางบ่สมแบบนี้
บักยัง มะยมชิด
ที่แม่น กินบ่ได้มันสม
เขาบอกว่า ดีใจ ดีใจด้วย ดีใจกับนักกีฬา
กีฬาไป
คว้าเหรียญทอง ได้ร่อง ได้เหรียญทอง กระชากสอยเขา1 บาท อยู่สอนอ
แหมแต่เลี้ยงว่าบอก
วิ่งระยะ กูหลับจับไม่วะ
เปิดโทรทัศน์เป็นเซย
ผู้ใด
เล็กหน่อย
ไม่ก็เปิดเป็นแล้วเนาะ
ว่าแต่เปิดบ่เปลี่ยน
บ้า ไม่ก็อยู่หม้อหนึ่งแล้วเนาะ
เหลือหน่วยสุดท้ายแล้ว
กล้องข่อยแล่นดำมันน่ะ
ฮะ
กล้องข่อยแล่นดำมันน่ะ โอเค
ถ้าเว้าภาษาปากีส อืม มากินหอยเนาะเจ้าเนี่ย
พี่ เดี๋ยวหอยเน่า <laughs> เจ้าถามข่อยพอดี ค่ายครับท่าน ขอตรวจขอไปนะพี่น้อง อาจจะบ่สุภาพ บ้านๆเฮาเนี่ยมันเผ็ด จักหน่อยถอยจากเลย จักหน่อยบ่ฮู้จักหน่อยบ่คิดว่าเพิ่น
ข้อยบอกแต่มื้อเช้านี้แล้ว บอกว่าพิมพ์ยายเพชรสิต้มหอยเดี๋ยวยายหน่อยสิไปซื้อตำบักหุ่ง
เห็นเพิ่น ตอนตาหน่อยไปส่งของเห็นเพิ่นสินอนแล้วนะสิไปนอนหลับ
ต้องได้ต้มมาม่าสู่กินบ่
เดี๋ยวหน่อยก็เลยซื้อมา ซึ่งคิดว่าเพิ่นสิเข้าบ้านพร้อมนั่นล่ะ
บ่มีคนมารับ
ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิพาเข้าบ้านกินข้าวสวยบ่หั่น
อืม ไปจั่งใดเจ้าจ่ายค่าแรงแล้วบ่
ข้อยจ่ายแล้ว
บ่
ข้อยจ่ายจะ เริ่มงานข้อยจ่ายเลย
<laughs> สิมาซุมื้อมา <laughs> เลี้ยงน้องเอาเงินพ่อใหญ่หน่อยเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นอยากได้หยังบุ
ไปซื้อขนมกินแล้วไปซื้อไอติม
ช่วงนี้หน้าร้อนก็กินแต่ไอติม
เล็กน้อยมากินไอติม
ถึงบ่เลี้ยงก็ให้อยู่แล้วพี่น้อง มีก็ให้ มีน้อย
บ่มีก็บ่หา
มีน้อยให้น้อย มีหลายก็ให้หลายบ่มีก็บ่ให้
แต่น้องพิมพ์จะหน่อยให้ประจำ
รู้จักความเด้พี่น้อง
ฮักน้อง
ฮักน้อง
น้องพิมพ์ฮักน้อง
ไม้ก็ฮักคือกัน ไม้เพิ่นแฮ่ง
เพิ่นใหญ่เป็นสาวแล้ว
เพิ่นใหญ่เป็นเพิ่น ไปสู่สเต็ปหนึ่งแหมพี่น้อง สเต็ป
บ่ค่อยเล่นคือยังน้องพิมพ์กับ นี่
สเต็ปวัยรุ่นแล้วแหม เล่นก็เล่นพอผิวเผิน ก็ นอกนั้นเพิ่นก็อยู่ ซะเพิ่น
อาพิมพ์กับนี่เนี่ยเล่นคือยังเด็กน้อย
แต่พิมพ์กับเน่เนี่ย นิสัยคือกันพิมพ์กับเน่
หมู่เดียวกัน หมู่บ้านกัด
สู้ตาย
หมู่บ้านกัดใหญ่เลย
กัดตะหึง
เนี่ยเอามือให้ขอดมึงอยู่ นี่หน่อยนี่กัดว่าท่าน
กัดตัวไหน
จัก กัดเลือดออกเลยเด้
บ่
กัดเป็นแผลเป็นห้อยบุ๋มเลย
บ่
ถามมึงดิล่ะ เอาน้องคือบ่มีแขว <laughs> แขวนี่ด้านข้างๆ
อย่าว่าเขียวนั่นล่ะกัดเห็นกัดข่อยบ่
บอกข่อยอยู่ว่าคุณเจ้า นี่กัดว่าท่าน บ่มีแขวเด้น้องบ่มีแขวเด้อล่ะล่ะว่าท่าน มีว่าท่านว่า
ข้างๆมันน่ะ
เออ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 
เน็กใส่ยะ
เออ <laughs> กลางๆ
โอ๊ยไปล้างมือก่อน
จ้าไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ ไปตัด